On Sunday.
กษัตริย์อับดุลลอฮ์แห่งซาอุดิอาระเบียทรงประกาศปลด
We refuse to marginalize the role of women in every aspect of Saudi society
ชีคอับเดลโมเซนอัลโอบิ กันหนึ่งในคณะที่ปรึกษาหัวหน้า อนุรักษ์นิยมของราชวงศ์ซาอุ
within religious boundaries.
ออกจากตำแหน่งนะคะ
They'll also be allowed to run for office,
โดยคำประกาศดังกล่าวมีขึ้นไม่นานหลังจากที่นายโอบิกัน
a significant change for a country where women have almost no role in public life.
ออกมาโจมตีแผนการ ทาง แผนการของทางการซาอุ เพื่อผ่อนคลายความเข้ม
They aren't permitted to drive and must have written approval from their husbands or a male relative to undergo certain medical procedures.
งวดในการแบ่งแยกทางเพศว่าเป็นการกระทำของ กลุ่มผู้ทรงอิทธิพลเพื่อสร้างความ เสื่อมเสียให้กับสังคมมุสลิมด้วย การพยายามเปลี่ยนแปลง
King Abdullah has been pushing for change for some time, but has been careful not to anger conservative clerics.
สถานะตามธรรมชาติของสตรี คำพูดของนายโอบิกันถือเป็นการโจมตีความเคลื่อนไหวล่าสุดของราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียซึ่งปกครองในประเทศซึ่งปกครองประเทศนะคะในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หลังจากที่ก่อนหน้านี้กษัตริย์ซาอุดิอาระเบียทรงให้คำมั่นว่าการมอบสิทธิในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งให้กับสตรีชาวซาอุตลอดจนเปิดมหาวิทยาลัยที่อนุญาตให้ชายหญิงสามารถเรียนร่วมกันได้และออกมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันความรุนแรงภายในครอบครัวเป็นครั้งแรก
Deborah Gambara, Reuters.
สำหรับความเป็นนักอนุรักษ์นิยมสุดโต่งของนายโอบิกันเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในซาอุดิอาระเบีย
You started?
ตลอดช่วงหลายปีที่ ผ่านมาค่ะ
Some women are starting to change that.
หลังจากที่เขาเคยออกมา สร้างความฮือฮาด้วย
Women like Munira Buzo and her daughters.
การประกาศว่า ผู้ชายกับผู้หญิงที่ไม่มี
They started Oasis, an English language magazine about Saudi culture.
ความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันจะสามารถอยู่ ร่วมกันในสถานที่เดียวกัน
Some of my friends, they used to tell me
ก็ได้ แต่ก็ต่อเมื่อ ผู้ชาย
it was my dream since I was very young.
ก็ต่อเมื่อ ชายผู้นั้นยอมดื่มน้ำนมจากอกของฝ่ายหญิง
Her daughters, Nora and Basma, are in their mid-twenties,
ซึ่งนั่นจะทำให้ทั้งคู่ทั้งคู่ นะคะกลายเป็นแม่ลูก
only a year apart.
กันแล้วเท่านั้น
Have you guys been sort of best friends since you were little?
อย่างไร ก็ตามถึงแม้ ทางการซาอุดิอาระเบียยังไม่ออกมาแถลง
This is on them too much. There's a limitation on driving women.
ถึงเหตุผล ในการไล่ออกนายโอ บิกันแต่ก็เชื่อกันว่าน่าจะ
For me, it's not an obstacle.
เป็นความพยายาม
It's just a piece of cloth, and if that's gonna limit you, then you're not strong enough as a person to do what you wanna do, really.
ล่าสุดของ ราชวงศ์ซาอุเพื่อเดินหน้าแผนการปฏิรูปกฎหมายอันเคร่งครัด โดยนอกจากนายโอบิกัน
And not everything is foreign.
แล้วเมื่อเดือนมกราคมที่ ผ่านมาค่ะทางการซาอุก็เพิ่ง
We have to take a decision.
مملكة البحرين الشقيقة،
ประกาศเปลี่ยนตัวหัวหน้าตำรวจผู้คุมกฎ ทางศาสนาหรือว่ามุตาวา
وصاحب السمو الملكي الأمير بندر بن عبد العزيز،
จากผู้ที่มีหัวอนุรักษ์
وصاحب السمو الملكي الأمير سلطان بن عبد العزيز آل سعود
นิยมมาเป็นผู้ที่นิยมทาง สาย กลางมากขึ้นค่ะ
ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع والطيران المفتش.